โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็แนะนำลูกค้าที่สั่งซื้อนะฮะก่อนนี้ก็สั่งซื้อก็เอาจางเมาไปนะฮะก็เป็น อี ซี นะฮะเป็นสองเป็นสองนะครับ เปิดให้ดูครับ เช็คใช้ได้ ครับคู่มือก็ให้ให้ตามจริง ส่วนใหญ่ก็ไม่ออกครับเพราะมัน มีกำมาให้นะครับมีให้ รถเตอร์ครับ ลูกค้าเช็คเองก็ได้นะ ครับกลับคืนเช็ค ใหม่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ติดได้ซองปืน เดี๋ยวเราทดสอบให้หน่อยครับ มี option ก็แถมเต็มนะฮะจัดเต็มแล้วก็มีแต่นี่ก็พันห้าสิบก็ลดเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบครับนี่ก็แถมไปแล้วฮะรุ่นนี้ฮะก็ มีพันนัดเนาะ ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมแล้วก็จุ่มด้วยได้ใช้และซองปืนแจกฟรีก็แล้วซิลิโคนนะฮะ option ห้าอย่างฮะ จะลองลองดูเนาะโอเคลองดู ลองทดสอบก็บางทีมันก็อาจจะมี <laughs> ที่ลองแล้วไม่ดีก็ได้นะฮะที่ของพวกนี้ ทำอะไรไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ ของที่หลายแล้ว ใส่ผสมกันต้องใส่ เวลาบางทีใส่แล้วก็มีรางขาได้ด้วยฮะ เช็คก่อนตัวนี้ก็โอเค มีเรื่องแบบก็ใส่อย่างนี้เนาะ โอ้แบบเวลา ใส่ง่าย <laughs> ในตัวไม่เหมือนตัวอื่นใส่ยาก มันจะมีไฟ ตัวโชว์นี้ ตัวนี้ อันนี้ก็ล็อกอยู่ในตัว ใส่ ใส่แล้วก็ดึง มันก็อะไรให้มันเข้าครับ ก็ต้องปรับตรงไหนกัน ดึงตรงนี้ก่อนก็ได้ดึงแบบคล้ายๆ <laughs> เช็คดูให้มันเป็นไงปรับน็อตตรงนี้เลย ได้เนาะ อ่าละ โซ่ นี่โซ่ เช็คโอเค โอเคเนาะ <laughs> ครับเลยปรับ ปรับล็อกโอเค ดึงตกมา ตกตก <laughs> มันมันไหลเป็นปกติมาครับ โอเคแถมนะครับ โอเคเนาะคือผ่านเนาะ ผ่าน ก็แน่นอน <laughs> เป็นเดิม เดี๋ยวผมส่งในทางนั้นก็เช็คนะครับไม่ได้ไม่เช็คนะเช็คหน่อย บางทีไม่ทำงานหรือเสียก็มี มันเรียกไม่ได้ครับ อันนี้เอารถออกไปได้ไหม
ได้ครับ
อ่าได้ สวยงามมากเลยสุดยอด ทีนี้จะเอาอะไรใส่ข้างใน เพื่อให้ใส่ที่ หรือต่างหากก่อนนะ เพราะว่า ก็ประมาณนี้ครับร้านเราก็ส่งจริงอะไรจริงนะขายจริงทำคนในพื้นที่ก็มันมาดูแต่ผมว่าทดสอบ ที่ได้ ให้เห็นของจริงนะสเปคก็ตามนั้นเนาะที่เห็นเนาะที่ลงเนาะก็โอเคนะผมไม่ได้ แบบอะไรมากมายทดสอบ คือ มันจะไม่เสียนะพื้นที่นะ ตัวนี้ก็ซ่อมบ่อยนะครับวันนั้นก็เห็นเขาส่งอาก้า
อืม
ของไอ้นั่นก็ทำให้เลยก็โอเคที่ยัง ที่ผมเช็คแบตให้ แบบนี้ตามหลังมันเนาะ ต้องรับก่อนแล้วชัดให้ดู คือมันบางทีถ้ามันไม่ดีก็มีนะแบบไม่เคยเจอผมขายฮอเคย เคยเจอนี่มันถ้าไม่ดังติ๊ดๆคือปกตินี่ไม่ได้ชาร์จฮอมัน เมื่อกี้ผมชาร์จละตอนนี้ คือมันโอเคนะหาเจอเจอตัว เจอเนี้ย เจอได้ยัง อันนี้ก็ นี่น่าจะชาร์จไป ชัดเลย แต่ผมก็ชาร์จอยู่นะก็ใช้ได้นะก็ชาร์จได้ ชาร์จดี นะครับเก็บเลย เก็บไม่เห็นลง ครับ อ่านี่ อันนี้ปัญหาเห็นไหมเครื่องเดียว ของทุกอย่างมันที่ไม่แน่นอน เหมือนดนตรีครับมันเช็ค ถ้าไม่ดีเราก็เปลี่ยน ใช้ได้หมดทุกอย่าง ปกติถ้ามันดีก็ดีเลยนะมัน เจอแจ็คพอตก็เจอ เมื่อเช้าขายไม่ลอยยังเจอเลยสี่ตัวห้าตัวยัง ไม่ออกก็มีแล้วก็มี นี่คือปกติละ ที่มันดับเนาะนะครับก็เจ็บ ถ้ามันเต็มมันคงจะเป็นสีเขียว ประมาณนั้น ผมลองดูอันซิ ก่อนนะ <laughs> สองมือ ครับลงมา คือความแน่นอนแต่นี่มันไม่ไม่ดับนะมันเกียร์มันดับ ไม่ดับ ก็คือว่ามันเป็นเกียร์หรือเปล่า ถูกจากนะของพวกนี้ <laughs> ราคาไม่ได้สูงอะไรมากมายแต่มันก็ใช้ได้นะขนาดนี้ ใช้แบบชาร์จเย็น ครับเห็นไหมไฟออกละติดรสชาติ อ่าคล้ายๆกับแสดงว่ามันเตรียมเป็นเสียวแล้ว คือต้องมันต้องให้มันเต็ม ผมว่ามันน่าจะเหมือนกันนะ ดูของเราดูสิ ผมแบบเต็ม แสดงมันต้องเช็คแล้วให้มันเต็มอยู่ เขียวเลย โอเคเนาะถือว่าปกติ ผม ของพวกนี้มันมันส่วนใหญ่มันไม่ค่อยได้ซ่อมก็ถือนะ เดี๋ยวก็ยัง ส่วนใหญ่ไม่ซ่อมเพราะราคาไม่แพง ก็ ก็จะส่วนใหญ่ต้องดูอีกทีแต่ของใช้ก็มันโอเคอยู่นะปกติ หายไปเยอะครับพวกขั้นแบบก็ดี ครับ คือเสียเวลาหน่อยนะครับแต่ทำให้ชัวร์เลย คือเราขายแบบรอบคอบแบบให้ให้มันดีนะ ดีนะโอเค สนใจก็สอบถามมาสั่งได้ครับ ครับ เป็นกำลังให้นะครับไม่ได้เลย แต่ก็กำลัง ขอบคุณมากนะครับผมครับขอบคุณครับสนใจกลับมานะครับ มาเล่น คือสุดยอด ครับขอบคุณนะครับผม